สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาอวดมะเขือพวงนะคะ ทุกคน <laughs> อุปกรณ์เราจะไปเก็บมะเขือพวงนะคะ ทุกคนว่ามีเยอะมีน้อยขนาดไหนนะคะ ของมีค่าไม่มีให้อวดนะคะ ทุกคนมีแต่พืชผักสวนครัวนะ โอเค ไปค่ะ เย็นนี้จะตำมั่วค่ะทุกคนก็เลยเก็บมะเขือเทศนะคะ ก็มะเขือเทศ <laughs> เก็บมะเขือพวงนะคะ ก็ เริ่มแบบว่าได้ที่แล้วนะทุกคน นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะเก็บไปกินกับตำมั่วเย็นนี้นะคะ มาต้นแรกก่อนนะคะ ทุกคนค่ะเราจะเก็บประมาณนี้ก่อนนะ เดี๋ยวกินไม่หมดนะคะ รอบเดียวคือแบบเก็บกินทีละรอบนะคะ ทุกคน รอบไหนจะตำค่อยมาเก็บใหม่เนาะอันนี้ก็กำลังเป็นยอดค่ะทุกคน กระถินค่ะ กระถินกำลังออกยอดนะคะ แต่มันไม่ค่อยชอบกินกระถินนะคะ ทุกคนมันชอบกิน ไม่ชอบกินยอดนะคะ ชอบกินเม็ดมากกว่าเนาะเหลือเยอะอยู่นะทุกคนแบบ ที่มันอย่าง ดอกยังออกไม่หมดนะคะ เดี๋ยวพาไปดู นี่ค่ะทุกคน ก็ข้างบน ตรงนี้ก็มี ก็กำลังออกดอก อ่ะเราจะเก็บประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ รอบหน้าเราค่อยมาเก็บเพิ่มนะคะ ทุกคน คือเรื่องของเรื่องก็คือว่าเรากลัวกินไม่หมดนะคะ เพราะว่าเราไม่ตัดเผื่อรอบหน้านะคะ เราตัดกินแค่รอบนี้นะทุกคนนั่นแหละ ก็ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ต้อง ตำส้มตำอวดไหมไม่ต้องเนาะเดี๋ยวต่อคลิปตอนลวกเสร็จกินกับตำมั่วนะคะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนคงรอบนี้คงไม่ตำส้มตำอวดนะคะ ก็รอบนี้มาอวดมะเขือพวงล้วนๆนะคะ อันนี้ก็หลายดอนอยู่นะทุกคนประมาณนี้ก็หลายดอนอยู่นะถ้าซื้อก็นั่นแหละค่ะ โอเคประมาณนี้ค่ะไปแล้ว บ๊ายบาย